วันนี้เราจะมาบอกวิธีการ ดูแลรักษาพัดลมให้ใช้ได้ยาวนานถึง 11 ปีครับ มาดูกันนะครับ เก่ามากครับ จากสีฟ้า กลายเป็นสีอะไรครับเนี่ย ดำปีเลยครับผม ขอบก็แตก ใช้สายรัดเอาแล้วครับ วันนี้เราก็ได้ช่าง มาช่วย ครับ เราก็หมุนออกให้หมดแล้วครับ ฝุ่นเยอะแยะไปหมดเลย เราก็รื้อออกแบบนี้ตามที่ช่างทำเลยนะครับผม แล้วก็หมุนน็อตด้านหน้าออก 3 ตัวครับ แล้วก็หมุน ตัวกดสายด้วยครับ ถอดน็อตออก ตัวขอบด้านหลัง ฝุ่น เพียบเลย 2 เดือนเราก็จะมาถอดล้างสักครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะหยอดน้ำมันครับ เราก็เริ่มปัดเลยครับ ปัดฝุ่นออกให้หมดแล้วเป่าๆหน่อยนะครับผม ทีนี้เราเดี๋ยวพอเราปัดเสร็จแล้วเรามาดูวิธีหยอดน้ำมัน กันนะครับ นี่ครับ ใช้น้ำมันเครื่องนะครับผม ถ้าไม่มีน้ำมันจักรก็ได้หยอดลงไปครับ ตรงแกนด้านหลังก่อน แล้วก็มาตรงแกนด้านหน้าครับ หยอดลงไปสัก2หยดนะครับ อย่าหยอดเยอะนะครับผม แล้วก็มือหมุนดึงขึ้นดึงลงมือหมุนหน่อยนะครับ แค่นี้ครับ ทำอย่างนี้ทุก2เดือน3เดือนเดือนหนึ่งก็ได้ครับ ใช้ได้ยาวแน่นอน ตัวนี้11ปีแล้วครับเนี่ยดึงเข้าดึงออกดึงเข้าดึงออกหมุนไปหมุนมา แค่นี้ครับแล้วก็เช็ดตรงที่หยดหน่อยหนึ่ง แค่นี้ครับแล้วก็ประกอบ เช็ดฝุ่น หน้ากากฝาครอบหลังเช็ดออกให้หมดเลยครับ เราก็ ประกอบใส่น็อตกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ใช้มานานมากครับจนเหลืองครับเสียดาย ผูกพันอยู่กับเรามานานครับตัวนี้ ผมก็มีหลายตัวก็ใช้วิธีนี้หมดทุกตัวครับ อยู่กับเราได้นาน ไม่ต้อง ไปซื้อใหม่ครับ ช่วงนี้ โรคยิ่งระบาดอยู่ประหยัดประหยัดใช้ให้คุ้มค่าครับผม